เมืองไทยจะเป็นมันห่อนคักห่อนแน่เอ้ย
นักแสดงขยับมาข้างหน้าหน่อยค่ะ ไกลค่ะมองไม่เห็น
โอ้ย กินน้ำตอนหิวน้ำโอ้ย
แม่ยายนี่ขยับมาข้างหน้าเด้
หิวน้ำกินน้ำกันนะ
กินหรืออาบน่ะ
คือได้เป็นแต่อิ่มเนาะ
น้ำฝนบานเฮานี่แซ่บแซ่บ นี่มา
แม่ใหญ่ยับเข้ามาอีกแม่ใหญ่แม่ใหญ่ยับเข้ามาอีก
สัญญาณไม่ถึงขยับเข้ามาค่ะ
ท่านไหนมาอยู่นี่ ว่าสิมา มา เอาคือบ่รับล่ะ สัญญาณบ่ค่อย ฮัลโหล เหรอ เอาคือบ่รับล่ะสัญญาณบ่ดีบ่ เออฮัลโหล
ฮัลโหล
สมน้ำหนาบ่ บ่แม่นสมเพชรสมเพชรเว้ย ไปเล่นเมืองนอกเมืองนาอีกจำซื้อหมู่บ่ได้เลย เออ อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่ได้ยินเสียงเครื่องบินเนี่ย ฝ่าลงฝ่าลงเร็วๆถ่ายอยู่เนี่ย เออตรงนี้เด้อ กวดก่อนเดี๋ยวมันจะมาหายว่าบ้านซองบ้านสั้นหกลุงล่าง
หายากอยู่ละติแม่ใหญ่
สมเพชนะสมเพชเปิดไมค์หรือยังสมเพช
สิมาว่าท่าน คนกระถาอยู่นี่ กูสิขี้ลายก่อนเด้ มันนี่แห้งตึงโตงาม
โอ้ยจะเป็นงามผักเนาะแม่ใหญ่เอ้ย
โอ้ อากาศบ้านเฮานี่มันฮ้อนฮ้อนเนาะ เออ ฮัลโหล
โอ้ย ทำไมอีสานมันร้อนขนาดนี้ ร้อนหลาย ไม่ได้กลับมานาน โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลย
ก็ดูเสื้อแกสิ
หน้าดำหมดแล้วโอ้ยเมืองไทยฮ้อนคักฮ้อนแน่เว้ย
โอ้ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้ จะเจอเพื่อนไหมเนี่ย
โอ้ย
เดินเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ผู้ใดน้องขี่หลายๆขี้สมเพสมน้ำหนา
ไม่ได้กลับมานาน ร้อนร้อนร้อนแท้ เอ็ง เฮ้ย
สมน้ำหนา
เอ้าสมเพศ
เฮ็ดหยังอยู่เนี่ยโอ้ย
โอ้ยไปเรียนเป็นหมอมา
เออขี้ลายค่ะขี้ลายแน่เนาะไปไหนไปเป็นอันนี้หยังมารักษาหมอบอก
โอ้ยหมอนะ